ผมเป็นนักธุรกิจครับ อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี ผมทำธุรกิจ โรงแรม ร้านอาหาร ในนามลำปางรีสอร์ท และของกินบ้านเฮา ทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ โครงการบ้านจัดสรร นามลำปางรีสอร์ทแกรนด์วิลเลจ ผมเป็นคนลำปางโดยกำเนิด เกิดที่ลำปาง โตที่ลำปาง ทำธุรกิจและก็พักอาศัยอยู่ในเขตเทศบาลนครลำปาง มาเกือบ สามสิบ ปีแล้วครับ ผมจบมัธยมศึกษาตอนต้นที่โรงเรียนพงศวัสดิ์วิทยานุเคราะห์ ซึ่งเป็นโรงเรียนที่รับแต่เด็กนักเรียนที่มีฐานะยากจน แต่ต้องเรียนดีและก็มีความประพฤติดีครับ จบมัธยมศึกษาตอนปลายที่โรงเรียนบุญยวาทวิทยาลัย จบการศึกษาปริญญาตรี วิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิศวกรรมโยธา จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จบการศึกษาปริญญาโท รัฐประศาสนศาสตร์ มหาบัณฑิต สาขาการปกครองท้องถิ่น จากมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ ผมมีประสบการณ์ทำงานด้านการเมืองมาเกือบ ยี่สิบ ปี โดยดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปาง หรือเรียกว่าสจ ตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม จนถึงปัจจุบันเป็นสจมาสี่สมัยต่อเนื่องครับ ในช่วงที่ดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปาง ผมก็ได้ร่วมกันกับพี่น้องประชาชนพัฒนาพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างพื้นฐานคุณภาพชีวิต ความเป็นอยู่และกิจกรรมต่างๆ มาอย่างต่อเนื่องครับ ผมชอบฟุตบอลครับ ฟุตบอลนี่เป็นกีฬาที่ชีวิตจิตใจผมเลย ผมเล่นฟุตบอลมาตั้งแต่เด็กๆครับ สมัยเด็กก็เป็นนักฟุตบอลเยาวชนของจังหวัดลำปาง ได้แชมป์ในระดับจังหวัดมาก็มากอยู่ครับ พอเข้ามหาวิทยาลัยก็ไปเล่นฟุตบอลของมช.นะครับ ก็ไปเป็นกัปตันทีมฟุตบอลของมช.พอจบจากมช.มามาทำงานที่ลำปาง ก็เข้ามาเป็นประธานฝ่ายฟุตบอลของสมาคมกีฬาจังหวัดลำปาง อยู่ช่วงระยะเวลาหนึ่งครับ ก็ช่วยกันพัฒนาวงการฟุตบอลของจังหวัดลำปาง แล้วก็เป็นผู้ร่วมก่อตั้ง แล้วก็เป็นผู้จัดการทีมคนแรกของสโมสรฟุตบอลลำปาง เอฟ ซี ร่วมกันนะครับ ก่อตั้งชมรมฟุตบอลอาวุโสของจังหวัดลำปางเรา ปัจจุบันถ้ามีเวลาว่างก็ไปร่วมเล่นกับพวกพวกอยู่ครับ ก็สนุกสนานดีครับ แน่นอนครับ ผมอาสาสมัครลงนายกเทศบาลนครลำปางแน่นอน ผมเชื่อมั่นในตัวผมเองว่าผมเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ และมีประสบการณ์ที่จะสามารถทำงานด้านการเมืองให้กับเทศบาลนครลำปางได้ ผมอยู่ในวัย ห้าสิบเอ็ด ปี ไม่แก่เกิน ไม่อายุน้อยเกิน อยู่ในช่วงวัยของกลางคน ผมสามารถอยู่ตรงจุดที่สามารถเชื่อมรอยต่อระหว่างสองวัยได้ เราจะนำความคิดเห็นของทั้งสองวัยมาร่วมกันพัฒนาเทศบาลนครลำปางเรา และปัจจุบันผมได้รวมกลุ่มกับอีกหลายท่านที่มีความรู้ความสามารถ และมีอุดมการณ์แนวคิดเดียวกัน ที่จะมาร่วมพัฒนาเทศบาลนครลำปางเรา เราได้รวมกลุ่มกันตั้งชื่อกลุ่มว่าความสุขนครลำปางครับ ชื่อก็ตรงๆนะครับ เพื่อความสุขของนครลำปางเรา
อยากให้ลำปางเป็นแบบไหน อยากให้ลำปางเป็นอย่างไร ทุกคนสามารถนำเสนอไอเดียและแสดงความคิดเห็น ผ่านลิงก์แบบสอบถามออนไลน์ใต้คอมเมนต์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ง่ายๆ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ทำได้ ทุกเสียงของทุกคนจะเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาเทศบาลนครลำปางของเรา มาร่วมกันเปลี่ยน มาร่วมกันทำ เพื่อความสุขของทุกคนกันนะครับ